อยากจะเป็นนกกาบินแคว้นน่านฟ้ามาเมืองสยาม แต่ก็หมดปัญญาเห็นน้ำสองฟ้า เราว่าฟ้าแต่ว่าฉันน่าจะกลายเป็นสาวเวียดนามหมดปัญญาติดตามแต่คนหนุ่มไทย ชาติหน้าอย่าได้ไกลกันอีกเลย แถวนี้มีไหมเอ่ย ทางนี้ยกมือหน่อย ชูนิ้วก้อยเจอแล้วกับนิ้วชี้ เป็นสัญลักษณ์ว่ารักเดียวใจเดียว แต่นิ้วชี้อีกด้วยนะเธอ เจอแต่คนใจดำมาชอบทำให้ฉันกลัวเจอแต่คนลวง ใครออกไปยกหน้าทีตรงนี้ เรื่องนี้เอารางวัลที่หนึ่งไปเลย
นะครับอันนี้เป็นทีมเมืองแกนนะครับที่ได้ลงอิฐบล็อกนะครับเดินอิฐบล็อก
ครับ ไปครับ
โอ้ไปอย่างเร็วเลยโอ้
เป็น
เอา
ห้ามเหยียบดินห้ามเหยียบดิน ห้ามเหยียบดิน ไปยังไงก็ได้ห้ามเหยียบดิน ไปแล้วตอนนี้ยังไง มันไปยังไงแล้ว คนที่ ออกมา ห้ามเหยียบดินห้ามเหยียบดิน
ตีหน้าตีดินนะเจ้าตีหน้าตีหน้าตีดิน
ที่ไหนเหยียบดินถือว่าขี้โกง
โอ้โหความเร็วความเร็วความเร็วโอ้แต่ละมือมาปามือมาคืนจะเอาที่ไหนไปนั่งเก้าอี้
โอ้โห แต่ตัวยางไวมากเลยตอนนี้
เอาคนไหนคนไหน โอ้ย กรรมการมาดูตัวนะเข้า
ตั้งแต่ดี โอ้โหมันเจ้าแม่ ไวจริงๆนะ
เออนั่นน่ะ ตอนนี้พัดไปแล้วนะเจ้าที่สองที่สามเจ้าคนที่สามแล้ว
เอาแล้ว
แล้วแต่เทคนิคเขาได้วิธีการเกมใหม่ละโอ้โห แล้วดีไหนนั่นน่ะ
เร็วเร็วครับเร็วเร็วเร็ว ใครที่เล่นเสร็จนั่งลงใครมาถึงนั่งลง นั่งลงครับ
เดี๋ยวไม่ยิงดูงานไว้นะคะไม่ยิงดูงานไว้
นั่งลงเลย ใครที่เล่นเสร็จนั่งลงเลยครับ
<laughs> ไอ้บิน
โอ้ตอนนี้เป็นคนที่ห้าแล้วนะเจ้าคนที่ห้าแล้
คนที่ห้าแล้ว ตอนนี้บ้านเป้ามา
จ่ายจ่ายเบจ่ายจ่าย
อ๋อบ้านเป้าบ้านเป้า
บ้านเป้า เป้าดำ
บ้านเป้าเป็นคนสุดท้ายหรือยัง บ้านเป้าคนสุดท้ายหรือยังโอ้ยโอ้ยโอ้ยปากแปะก็เป็นยังเจ้าก็เป็นยัง โอ้โหอย่างเร็วอย่างเร็ว
โอ้ ยบ้านเป้ามา
เร็วเร็วโอ้
โอ้
อ้าวบ้านเป้าเข้าเส้นชัยแล้วที่หนึ่ง เอาเร็ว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 
เร็ว
เอาที่สอง
ที่สอง
ที่สองปากแปะ
ปากแส มา
ปากแปะ
ที่สามที่สามมาแต่
เข้าใจเข้าใจเมืองแก
โอ้
โอ้โห
ที่สามเป็นจอม
ที่สามเชิญจ้าที่สี่โอ้ที่สี่แล้วครับ
ที่สี่
เมืองแก
ที่ห้าเดี๋ยว
บ้านไหนเอาเชียร์หน่อยเชียร์หน่อยไปเลยค่ะผู้หญิงสามอยู่หนึ่งเลยเจ้าอยู่ทางที่เหนือ
ที่ห้าบ้านชา
อยู่ทางที่เหนือสามคนเลยเจ้า
ทางนี้สามคนครับมาทางนี้สามคน ทีมละสามคนครับ
มาจ้ามาจ้าไปเลยค่ะสามคน
มาเลย เอาเมืองแกน เมืองแกนครับมาหนึ่ง
มาที่หนึ่งแล้ว
เข้ามา บ้านเป้า บ้านเป้าเข้ามา ไวมากไวไวไวมาแล้ว
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆตอนนี้เมืองแกนแซงมาแล้ว เมืองแกนแซงมาแล้วเร็ว ตั้งแต่เอาปากแปะปากแปะตามมาสัตยาแซงแล้ว
โอ้โหสัตยาแซงมาสัตยาแซงมาแล้ว
ไปพักแล้ว ใครเกิดแล้วนั่งลง
เอา เอาเร็ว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  มา บ้านเป้ามาแล้วตอนนี้ไวมาก โอ้ มาบ้านเป้า มาโอ้โห มาถึงครับถึง มา
เอาเร็วมีไปมีไปไปแล้วไปที่สุดท้ายแล้ว เอาสัตยา ไปลูก
เร็ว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 
บ้านเป้า เป้าที่หนึ่งเข้ามาแล้วเร็ว
สันตะวันที่สอง
ขอให้ได้เยอะที่สุดอ่ะ ไปไป
ห้ามใช้มือนะครับ มือไขว้หลังไว้นะ มือไขว้หลัง
ไปเลย
เดี๋ยวรอบที่สองแล้วรอบที่สอง เดี๋ยวรอบที่สองแล้ว
ไปไป
ทำตามสัญญานะครับ 1 นาที
ไปเลย
แต่มือด้วยนะครับ
ก็เดี๋ยวก็ หมดแล้ว หมดแล้ว
ตัวเต็มน้องน้อง ทักทายแฟนคลับไอ้หน่อย เป็นไงพ่องวันนี้ เป็นไงพ่อง ม่วนเนาะ โอเคเนาะ เดี๋ยวจะมีรอบที่สามอยู่ก่อน บ่แน่ใจ เดี๋ยวรอแหมกำ ผ่อนกำเนาะ อันนี้เริ่ม
เต้าหนีบเนี่ย
ฮะ
ตักคือแมนหนีบลอยอ่ะ
บางทีเอาใส่แล้ว เอาใส่แล้วบีบแน่นๆ เอาใส่แล้ว เอาใส่แล้วบีบแน่นๆ นะ มันแน่นๆ ก่อน
แน่นๆ เนาะ
รอบเดียวก็จ่างมัน สองรอบก็จ่างมัน แล้วรอบป๋ายก็จ่างมัน ถ้าโล่นต้าปุ๊บนะกิ้งกันเลย อันนี้เป็นแป้งในห่วง กับสองจ๊อนก็ได้เนี่ย คนละจ๊อน
ทำไมแป้งเขามันน้อยกว่านี้
เดี๋ยวเปิดมาแห้งนี่ลูก
ขึ้นครับ ยังเนาะ
ตอนนี้แข่งรอบที่สามนะครับ เป็นรอบผสมนะครับ ระหว่างชายกับผู้หญิงครับ อยู่ร่วมกันนะครับ ทีมเมืองแกนนะครับ สู้นะครับผม
สอง สาม เริ่มครับ มาเลย เอาละ เพื่อน มาเลยครับ มาแล้ว โอ้โห เร็ว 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 1 นาทีนะครับ 1 นาที ห้ามมือนะครับ มือครับ
ห้ามเอามือตวงนะครับ ห้ามเอามือตวง
เอามือก่อน อย่าเพิ่งหลบ
ใจ จะหมดแล้ว จะหมดเวลาแล้ว
ต่อมือ ต่อมือ
จะหมดเวลาแล้วนะเจ้า จะหมดเวลาแล้ว
โอเค
ปี้แล้ว ปี้แล้ว ปี้แล้ว
ทดสอบ ทดสอบ
340 อ่ะ เป็นกำนะ เป็นกำ
แล้วป้อจายแข่งเมื่อไหร่
ป้อจายก็บ่ฮู้เลย มีอยู่อะ
มี
มีอยู่เนาะ
บ้านเป้านะเจ้า
เซอร์นะครับ
แดนเซอร์
ครับ
และหลังจากนั้นนะเจ้า เราจะมีการแข่งโบว์ลิ่งกันนะ บ้านเป้า บ้านเป้ามาเทเจ้า บ้านเป้ามาหน้า มา เมืองแกนมา มาเลย มา เดี๋ยวเราจะใช้ มา บ้านจ๊าง บ้านเป้า เตรียมกันออกมาเลย บ้านอื่นนี่ก็มา
ตอนนี้นะครับ แข่งแดนเซอร์หรือกองเชียร์นะครับ ชิงเงินรางวัล 3,000 บาทนะครับ
บ้านเป้ากึ่งกลางของเวทีเลย บ้านจ๊างขยับมาตางอันขวามือหน่อยนะเจ้า บ้านจ๊างขยับขวามือหน่อย บ้านเป้า เมืองแกนขยับมา
ทีมเมืองแกนลงสนามแล้วครับ เอาแล้ว เอาแล้ว
เวลานี้
ทีมเมืองแกนลงสนามแล้วครับ
ผู้บริหารนะเจ้า ท่านนายกเทศมนตรี ท่านรองนายกนะเจ้า ประธานสภา สมาชิกสภาที่อยู่
มีทีมที่ไหนครับ กึ๊ดจ๊าง
กึ๊ดจ๊างมาแล้วนะเจ้า
มาเลย
เรียงสี่ เรียงสี่
เอาม่วนด้วยกันนะครับ
เอาม่วน เอาม่วนนะเจ้า ส่วนงานเลี้ยงของนะเจ้า
อั๋นเมืองแกน
นายกองค์การบริหารส่วนตำบล
อั๋นเมืองแกน
นายก อบต
เมืองแกน
ผู้ อบท. ในเขตอำเภอแม่แตงนะเจ้า มีมติกันว่านะเจ้า ค่ำคืนนี้
อันนี้บ่ได้ล้างแป้งเตื้อกะครับ
กินซิงเนาะ
อ๋อ
ใช่ เปิ้นอยู่เจ้าของแป้ง
อ๋อ อยู่เจ้าของแป้งเหรอ
อยู่เจ้าของแป้ง
แล้วจากงานนี้เปิ้นจะเปิดบริษัทมดส้ม
โอ้โห
แป้งใส่มดส้ม
เตรียมกันเอง
เออ เปิ้นเลี้ยงซาลาเปา
เปิ้นเลี้ยงซาลาเปาเหรอ
เพราะว่าจะได้
คุณเต้นเอาแต่นะครับ
พร้อมยังคะ
พร้อม เพลงมา เพลงหยังครับ จังหวะเชิญๆ นะ เอาเพลงเลยครับ โอ้โห เอาเพลงครับ เอาเชิญครับ เชิญ
อายุ 15 ได้มาเป็นสาวรำวง มาใส่กระโปรงวับวับแวบแวบ ปล่อยสโลว์เดือนแรมเกิดมาเป็นคนต้อยต่ำ กระด่างกระดำดังเม็ดดินเม็ดทราย พวกเจ้าชาย ฝากผู้เจ้าอย่ามากล้ำกลาย นิดเดียวพอได้ อย่าไปนะพี่จ๋า โปรดมองฉันเป็นแค่เพียงอาหารตา เห็นใจเถิดนะผู้ค้าเป็นรำวง แม่พ่อคอยเฝ้ารอใจบุญหนุนส่ง
ไปเรื่อยๆ นะครับ จนกว่า
ทีมเมืองแกนเฮานะครับ
จากคืนนี้คงต้องมีวันพบเจอ เพราะใครที่มา
โอ้ ครับ ตอนนี้ก็แข่งขันเต้นของแดนเซอร์นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอนนี้กำลังเดิน
ท่านนายกเทศมนตรีนะเจ้า ของแต่ละ อบต. นะเจ้า หรือว่ารองนะคะ หรือว่าประธานสภา หรือว่าท่านปลัดนะเจ้า หรือว่าสมาชิกสภานะเจ้า แต่ละ อบต. นะคะ ส่งมาสามคนนะคะ อบต. ละสามคนนะเจ้า มีการแข่งขันโยนโบว์ลิ่งนะเจ้า ตอนนี้ก็ขอ